สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แปลกใจใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้พวกเรามาทำอะไร
ไม่ต้องแปลกใจค่ะว่าพิธีกรข้างดิฉันเป็นใคร พี่เมเม่ค่ะ มาแทนพี่โจอี้นะคะพอดีพี่โจอี้ติดภารกิจใหญ่หลวงค่ะ
เอ๊ะ แล้วพี่โจอี้หายไปไหนคะ
เอาไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าตอนนี้เราจะพาไปดูอะไรเอ่ย
อ๋อ วันนี้เราจะพาไปดูกิจกรรมนักศึกษาของคณะครุศาสตร์กันนะคะ ว่าเขาทำงานเป็นไง มีห้องอะไรบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ
ตามมา
ตามมาเลย
เมเม่วันนี้ห้องแรกเราจะไปดูห้องอะไรเมเม่ห้องแรก ห้องแรก
ห้องแรกสำหรับห้องแรกนะคะ เราก็จะพามาดูห้องคลับ อี ดี ยู นะคะ ว่าข้างในพี่เขาจะเก็บของอะไรไว้บ้างนะคะ
ค่ะ
เอาล็อกเหรอ
ไม่ใช่เปิดผิด
ดูเลยค่ะ เอ่อสิ่งแรกขอนำเสนอเลยนะคะ สิ่งแรก อย่าว่าสโมสรเราไม่น้อยหน้าสโมสรอื่นนะคะ มีโทรศัพท์ให้ใช้ด้วยนะคะ เราลองมาใช้ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรอ ไฟไหม้สโมสรค่ะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ นี่ค่ะร่มนะคะ น้องๆคนไหนที่ลืมร่มไว้วันประถมเอ้ยไม่ใช่วันรับน้องก็มาหาดูได้ที่ห้องขับ อี ดี ยู ได้เลยนะคะรองเท้าคู่นี้ของใครเนี่ยดูนะคะว่าของใคร
ไนกี้นะคะ ไนกี้
เบอร์อะไรคะเนี่ยโอ้ยอย่าลืมมาเอานะคะ พี่เก็บไว้หลายวันแล้ว
มีอีกมีอีก
คู่นี้ด้วยค่ะ ดูซิพี่ลงทุนจัดขนาดนี้ไม่ไม่เอาไม่มาเอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเนี่ย
ลองดมดูซิพิสิทธิ์พิสูจน์กลิ่น
ขอโทษค่ะขอโทษอย่าลืมมาเอานะคะคู่สุดท้ายค่ะใหม่ๆเลยค่ะมีสัญลักษณ์ด้วยนะ
มีสัญลักษณ์ด้วยนะคะ
จำได้ไหมคะของใครอย่าลืมมาเอานะคะเนี่ยดูซิพี่เนี่ยห่วงใยน้องขนาดไหนของน้องพี่ไม่เคยเอาเลยนะถ้าน้องไม่มาเอาพี่จะใช้แล้วนะเนี่ย
มา
ใหม่ๆนะเนี่ย
มาดูข้างในก่อนค่ะ มาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรคะพี่ตาล
อ๋อถุงมือถุงมือที่อยู่สแตนเชียร์ไงคะสองปีที่แล้วค่ะ
อันนี้ถุงมือเชียร์นะคะ ของสองปีที่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ รุ่นรุ่นที่แล้วนี่จะยังไม่มีมือนะคะแต่รุ่นปีเมื่อกี้ที่ผ่านมาจะมีมือไหนพี่เมเม่โชว์ซิว่าปีนี้เป็นยังไงถุงมือในลิ้นชักค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ขอตัวแป๊บนึงค่ะ
นี่ปีล่าสุด
เนี่ยค่ะถุงมือของเรา
นี่ นี่มันจะมีนิ้วยังไงพี่เมเม่สาธิตว่าใส่ยังไงนะคะอืมแป๊บหนึ่ง
มีสองชั้นนะคะ เฮ้ เฮ้ เชีย
จริงเหรอ
นะคะ สวยไหมคะ
<laughs> นู่นเราไปดูนู่นดีกว่ากองกองแชมป์นั่นน่ะ
กองแชมป์นะคะเรามาดูกอง
ดูสิดูดูกองแชมป์ สภาพ
นี่นะคะเราตีจนหน้ากองพังนะคะถึงจะได้แชมป์มานะคะ
<laughs>
แชมป์สแตนนะคะอันนี้เป็น
นี่
เป็นอะไรคะ
จิตอาสาทำบุญนู่นนี่นั่น
ต้นผ้าป่านะคะต้นผ้าป่าเวลามีงานบุญงานอะไรนะคะเราก็จะใช้ต้นผ้าป่านี้นะคะเป็นการเอ่อเอาเงินมาเสียบเนาะ
อือฮึ
อะไรอีก
นั่นไงไวนิลไวนิลที่เราแบบสามารถใช้ในปีต่อไปแล้วก็จะเก็บไว้ที่นี่
นี่นะคะพี่ พี่ก็เก็บไว้ให้หมดเลยเวลางานอะไรนะคะที่มีไวนิลพวกพี่สโมสรเขาก็จะเก็บไว้ใช้ในงานต่อไปนะคะ
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กโครงป้ายของขบวนกีฬาของเรานะคะหรือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเลยที่เราใช้ในกิจกรรมของคณะครุศาสตร์นะคะเราจะมาเก็บไว้ที่ตรงนี้นะคะ แน่นอนว่าถ้าน้องๆเนี่ยมาทำกิจกรรมกับพวกพี่อย่างเงี้ยไม่ไม่มีว่าจะขาดอุปกรณ์ในการทำงานนะคะเพราะพวกพี่เก็บไว้ให้หมดเลยค่ะ
ไปห้องต่อไปดีกว่า
ไปดูห้องอื่นดีกว่า
ที่เมเม่หิวแล้วอ่ะ
หิวแล้วเราต้องไปห้องไหนอะ
ห้องครัวไหม
เออเรามีห้องครัวสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อยู่
จริงเหรอ
ใช่
มีอะไรอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างหรอ
อืมอยากกินอ่ะหิว
มา เข้าไปในห้องครัวกันเถอะค่ะว่าห้องครัวสโมสรของเราจะมีอะไรบ้าง
หิวน้ำด้วยหิวขนมอะไรก็ได้ตอนเนี้ยหิวหมดอ่ะ
เอา นี่นะคะห้องครัวของสโมสรคณะครุศาสตร์มีอะไรบ้างเอ่ย
กินด้วยกินอะไรอ่ะ
มันมันแบบ
ไม่เอาอ่ะ
นมนมมา
เฮ้ยกินมะม่วงขอกินมะม่วงหน่อยนะคะ
อืมเผ็ดอ่ะน้ำอยู่ไหนอ่ะ
อืม อร่อยมาก
น้ำอยู่นี่นะป๋า
เอาน้ำให้กินหน่อย เอาเองก็ได้
นี่นะคะคือบรรยากาศห้องห้องครัวของสโมสรของเรานะคะ เรามาดูเลยค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อันนี้เป็นเบรกของน้องๆนะคะวัน ในวันนี้แหละที่น้องๆได้กินเข้าไปนะคะ
เป็นปฐมนิเทศ นี่ค่ะน้องๆค่ะอันนี้เป็นพัสดุทุกอย่างนะคะที่น้องๆสโมสรครุศาสตร์สามารถมายืมพี่ๆได้พี่ๆจะมีการลงทะเบียนยืมของทุกครั้งแล้วก็เวลาส่งของพี่ก็จะให้ลงทะเบียนทุกครั้งนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีทั้งแป้นมี พานพุ่ม
ปากกาก็มีปากกาปากกา
มีปากกาด้วย ปากกานะคะ ยืมแล้วก็มาคืนสโมสรด้วยเพราะว่าจะมีชื่อของสโมสรติดอยู่
อันนั้นคืออะไรคะ
นี่ อันนี้เสื้อคณะค่ะ แต่ว่ามาแล้วนะคะ แต่ยังไม่แจก เปิดเทอมเดี๋ยวได้ใส่แน่ค่ะ สวยมาก
ตู้นี้นะคะ ตู้นี้ก็เป็นเสื้อคณะหมดเลย
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อคณะค่ะ แต่ว่าเปิดไม่ได้นะคะ ติดของหน้าหน้าตู้ เอาไปเป็นลิ้นชัก
มาดูข้างในอีกค่ะ
แน่สโมสรเราไม่อดตายค่ะ เพราะว่ามีกระติกน้ำร้อนไม่กินมาม่า มาม่าเต็มเลย นี่ใครสนใจก็ขึ้นมาหาพี่ๆได้นะคะ มาช่วยพี่ทำงานพี่ก็จะเลี้ยงมาม่านะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ด้านนี้ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็น เสบียง มีนม ชิมดูสิคะว่ามันบูดหรือยัง หืม เขย่าก่อนดื่มนะคะ
เวลาเวลาพี่เข้ามาห้องนี้นะคะ พี่ก็ชอบมาแอบกินขนมในห้องนี้ในตรงนี้นะคะ สิ่งที่พี่ชอบก็คือมาม่า
มันแค้นมันแค้น ดูดแรงๆค่ะ แล้วก็เลอดังๆ อุ๊ย
นางฟ้าเผลอเรือ
อุ๊ยนางฟ้าเผลอเลยเหรอ
ตายแล้ว
อุ๊ยอายน้องนะ อุ๊ยอยู่สองคนไม่ว่าแล้วเนี่ยดูออกสื่อด้วย พอแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปสัมภาษณ์พี่นายกแล้วก็พี่รองทั้งห้าอีกนะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวกลิ่นปากจะออกรู้ไหม
นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ก็มาจากเงินจากที่พวกพี่ลงขันกันนะคะ ในทุกๆเดือนเดือนละห้าสิบบาทนะคะ
ผ้าดีนี่พี่ยืมมาจากคณะนะคะ ถ้าใครไม่รู้วิธียืมก็มาปรึกษาพวกพี่ๆได้นะคะ อืม
มีคุณเลอร์น้ำให้ยืมด้วยนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็คงจะอิ่มหนำสำราญกันไปแล้วเนาะพอแล้วมันหมดแล้ว
เออ
แล้วเราก็จะไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ห้องที่สามของห้องสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์แล้วนะคะ ห้องแรกเป็นห้องอะไรคะ
คลับ อี ดี ยู ค่ะ
ค่ะพี ดี ยู คือห้องเก็บของของเรานั่นเองนะคะ ห้องที่สองคือห้องอะไรคะ
ห้องเสบียงหรือห้องครัวค่ะ
ห้องครัวของสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ และห้องที่สามคือห้องทำงานของพี่ๆสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะ น้องๆพร้อมที่จะไปดูโต๊ะทำงานของพี่เขาหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
มารยาท
ปอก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 
ติ้งนิงอ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่อะไรคะพี่ตาล
พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมพี่ต้นครับผมนายเจศักดิ์เจริญเงา รองนายกสโมสรคณะครุศาสตร์ฝ่ายกีฬาครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผม
รองนายกฝ่ายกีฬาใช่ไหมคะเอ่อในการทำงานฝ่ายกีฬาพี่ต้นมีสายการทำงานอะไรบ้างคะ
ครับผม ส่วนฝ่ายของผมนะครับ ก็มีอาคารสถานที่
ค่ะ
โสตฝ่ายโสต
ค่ะ
ฝ่ายพยาบาล แล้วก็ฝ่ายกีฬาครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายโสตคือพี่เป็นโสดหรือว่าอะไรคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ ฝ่ายโสตนี่คือดูแลฝ่ายพวกเครื่องเครื่องดนตรี
อ๋อ
อุปกรณ์ขยายเสียงครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะแล้วก็
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็อยากให้มาช่วยกันทำงานเยอะๆครับผม เพื่อมหาลัยของเราแล้วก็เพื่อคณะของเราครับ
พี่เอเม่วลีหรือเปล่า
วลีวลีเด็ด
วลีเด็ดๆเหรอครับ ก็สุธีปทาวัฒนโตเสยโย ตัวอย่างที่ดีมีมากความสอนครับ
ๆนะคะสวัสดีค่ะ
อี สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ พี่คะไม่ทราบพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อพี่ครับพี่ชื่อพี่สต็อปครับผมพีรพันธ์โพสีครับตำแหน่งอ่ารองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ฝ่ายบริหารครับก็ทำหน้าที่นะครับในการทำหน้าที่ต่างๆก็ดูแลบริหารงานทั่วไปครับแล้วก็จะทำงานดูแลนะครับอยู่สามฝ่ายหลักๆด้วยกันนะครับก็จะได้แก่ฝ่ายสารณียากรนะครับด้านการถ่ายภาพนะครับการตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านการเก็บเงินนะครับฝ่ายเหรัญญิกครับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือพัสดุครับในการซื้อของจับจ่ายใช้สอยต่างๆแล้วก็การที่ให้น้องนะครับมายืมของที่สโมสรครับผม
ค่ะ
เอาเป็นว่าบริหารงานทุกอย่างใน
ใช่ครับ
สโมสรเลยนะคะ
ครับผม
อ่าขอให้พี่สต๊อปฝากวลีเด็ดๆให้น้องๆครุศาสตร์ของเราหน่อยค่ะ
วลีเด็ดๆล่ะครับผักหวานครับผม
ฮะ
ผักหวานครับอยากเด็ดเท่าไหร่ก็เด็ดเราเลยครับ
ผักหวาน อ๋อผัก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
หวาน
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ะ
ะ
ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปรู้จักท่านรองคนต่อไปว่าจะเป็นฝ่ายไหน เอ๊ะ พิธีกรคู่ที่ฉันหายไปไหนเนี่ย ไม่รอช้าค่ะ ไม่เสียเวลาไปดูท่านรองคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกท่านรองฝ่ายนี้หายไปไหนคะเนี่ย ยูฮูจุกรู
จ๊ะเอ๋อยู่นี่เองค่ะ
เอ๊ะอยู่นี่นี่เองว่าผู้หญิงที่ไหนค่ะ พอดีแบบสวยเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะจำไม่ได้
ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่นะคะพี่ชื่อพี่เมเม่นะคะสุรัตน์มูลกองศรีนะคะเป็นรองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ฝ่ายกิจกรรมนะคะซึ่งสายงานที่พี่ดูแลนะคะก็คืองานปฏิคมงานสวัสดิการและที่สำคัญนะคะพี่ดูแลทีมงานสันทนาการหรือว่างานนันทนาการนั่นเองนะคะพี่ขอฝากน้องๆนะคะท่านไหนที่เอ่ออยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานสันทนาการก็สามารถติดต่อพี่โดยตรงได้นะคะยินดีต้อนรับค่ะ
พี่เม่เม่คะฝากวลีเด็ดๆหรือคำคมให้กับน้องๆรุ่นนี้ด้วยค่ะ
สำหรับวลีเด็ดๆของรองกิจกรรมนะคะขอฝากไว้นะคะว่า อย่าให้การเรียนอันน้อยนิดมาทำลายกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
โพสท่าได้ไหมคะ
โพสท่าเหรอคะได้
ดีค่ะอ่า
นะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเออรองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ของเรานะคะ
ได้ยินว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวด้วยใช่ไหมคะในบรรดาท่านรองอะค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อพี่ทรายนะคะ นางสาวชนิชาภูบรมค่ะ ตำแหน่งรองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ฝ่ายวิชาการนะคะ ในส่วนของฝ่ายวิชาการก็จะรับผิดชอบอยู่ด้วยกัน สาม ฝ่ายนะคะ ก็คือ หนึ่ง ฝ่ายทะเบียนทำหน้าที่รับลงทะเบียนเกี่ยวกับเวลามีโครงการอะไรต่างๆนะคะ สอง ก็จะเป็นฝ่ายวัดและประเมินผล ซึ่งฝ่ายวัดและประเมินผลเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับแบบประเมินต่างๆ แล้วก็สรุปความพึงพอใจในการทำโครงการนะคะ ส่วนฝ่ายที่ สาม ก็จะเป็นฝ่ายกิจการพิเศษค่ะ เขาจะมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของงานต่างๆ ที่เราจัด และที่สำคัญก็คือเป็นผู้ที่จะไปหางบประมาณจากข้างนอกมาให้เรานะคะในเวลาที่เราทำกิจกรรมค่ะ ก็จะเป็นสายงานหลักๆนี้ค่ะ
โอ้พี่ไซเก่งมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้พี่ดีไซน์เนี่ยฝากวลีเด็ดๆ หรือไม่ก็คติประจำใจคำคมอะไรก็ได้ค่ะ ให้กับน้อง
ค่ะสำหรับเอาเป็นข้อคิดดีกว่าเนาะข้อคิดที่เวลาเราทำงานนะคะก็คือในช่วงเวลา สี่ห้า ปีต่อจากนี้ที่น้องๆจะได้อยู่ในใต้ร่มฟ้าชมพูนะคะ เราจะตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยววิชาการอย่างเดียว หรือจะทำกิจกรรมและทำสิ่งดีๆตอบแทน เพื่อให้มหาลัยที่รักยิ่งของเราค่ะ
ๆ ขอบคุณพี่สายนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หอประชุมขุมทองวิไลนะคะ เรามาทำอะไรกันคะ
มาหาพี่ท่านรองอีกท่านนึงค่ะ ซึ่งพี่เขาติดภารกิจอยู่ที่นี่นะคะ
อ๋อ คือพี่เขากำลังเตรียมงานปฐมนิเทศ น้องใหม่คณะครุศาสตร์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่นะคะ เราไปตามหาพี่เขากันเลยค่ะ
ไปรู้จักพี่เขาเลยค่ะ
อยู่ไหนเนาะ อ๋อ อยู่ข้างหลังนี่
นี่ไง อยู่นี่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า
พี่คะช่วยแนะนำตัวเองให้น้องๆรู้จักด้วยค่ะ
อ๋อตกใจมากเลยนะนี่ อ่าพี่ชื่อพี่จาจานาคนามนะครับ ก็ดำรงตำแหน่งนายกอ่าไม่ใช่รองนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์นะครับอ่าฝ่ายศิลปะและวัฒนธรรมครับ
ในในสายงานศิลปะวัฒนธรรมพี่จะดูแลสายไหนบ้างคะ
อ่าในด้านของแผนงานนะครับในการที่บริหารก็คือทั้งทางด้านดนตรีนะครับ ศิลปะและก็ประชาสัมพันธ์นะครับจะเห็นพี่ในงานต่างๆนะครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านพิธีการทางศาสนา และก็ พิธีการแห่เทียนพรรษาหรือว่าไหว้ปู่นะครับจะเจอพี่เป็นประจ
อ๋อ อะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะ
ำอ่านะครับ
น้องๆก็จะได้เจอกับพี่เขานะคะอย่างเช่นการรักษาอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมหมอลำนั่นเองนะคะ
อ่านะครับ
อ่า เวทีหมอลำบ้านเรานั่นเองนะ
อ่า
ลองหมอลำหน่อยค่ะ
อ่าก็จะเจอเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึงอ่า
นี่นะคะ
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับนักศึกษาครูต้องกล้าแสดงออกและต้องรู้จักรักษาวัฒนธรรมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
พี่จาค่ะฝากวลีเด็ดๆคำคมหรือก็หรือไม่ก็แง่คิดให้กับน้องๆด้วยค่ะ
อ่าเอาเกี่ยวกับครูก็แล้วกันนะครับก็คือครูถ้าสอนในสิ่งที่ผิดให้แก่ลูกศิษย์
ค่ะ
นั่นเปรียบเสมือนครูกำลังมอบยาพิษให้กับลูกศิษย์จนวันตายเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นครูควรที่จะสอนในสิ่งที่ถูกต้องและให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกศิษย์นะครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ปรบ
ับ
ค่ะ
มือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะปรบมือ
ตกใจมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้นำหน่วยงานของเราแล้วนะคะ
ก็คือพี่นายกสโมสรครุศาสตร์ค่ะ พี่คะช่วยแนะนำตัวให้กับน้องๆดูด้วยค่ะว่าพี่ชื่ออะไร
ครับผม ครับพี่นะครับชื่อนายคณินกำแพงหรือเรียกสั้นๆว่าพี่บีทนะครับตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ
ค่ะแล้วพี่แต่วันพี่ทำอะไรบ้างคะเนี่ย
ทำอะไรเหรอครับแต่ละวันครับ
อ่าฮะ
พี่ก็จะอ่าทำหน้าที่ดูแลในทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณกิจกรรมต่างๆนะครับในภาพรวมแล้วก็ที่สำคัญคือดูแลทีมงานสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ให้มีคุณภาพเพื่อที่จะให้จัดกิจกรรมต่างๆของคณะให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกครับ
เห็นไหมคะพี่นายกของเราทำงานหนักแค่ไหนไม่ใช่ว่ามีแต่ตำแหน่งไว้ดูเล่นนะคะพี่เขาก็ทำงานเหมือนกัน
เก่งมากเลยนะคะ อ่ะในช่วงสุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้พี่บีทนะคะฝากวลีเด็ดๆหรือว่าคำคมอะไรให้น้องๆด้วยนะคะ
โอเคครับผมได้ครับใช้ความผิดพลาดให้เป็นบทเรียนใช้คำติเตือนให้เป็นพลังใช้ความหวังให้เป็นแรงจูงใจและใช้หัวใจทำตามในสิ่งที่ต้องการครับ
โอ้โห เห็นไหมคะพี่นายกของเราก็ไม่ได้มีแต่หน้าตาหล่ออย่างเดียวความคิดก็มีนะคะแถมยังเป็นกันเองด้วยเข้าถึงค่ะพี่นายกของเราแบบ
เข้าถึงได้ง่ายด้วยนะคะ ขอสามคำให้น้องๆหน่อยค่ะ
มันฟินเวอร์
ฮะ
มันฟินเวอร์นะคะ คำให้น้องๆหน่อยค่ะ
สามคำค่ะสามคำ
สามคำค่ะ
ขอสามคำ
ขอสามคำนะคะ ขอสามคำให้น้องๆหน่อยค่ะ
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนค่ะ ขอสามคำค่ะ
ขอสามคำค่ะขอสามคำ
สวยรสมาก
สวยรสมากนะคะ ขอสามคำให้น้องๆหน่อยค่ะ
ขอสามคำให้สามคำค่ะ
ให้สามคำนะคะ ขอสามคำให้น้องๆหน่อยค่ะ
ขออะไรครับ
ขอสามคำค่ะ
เอาสามคำขอสามคำแหมอย่าบัง เอา
คิดไม่ออกเลย
สามคำคิดไม่ออก
คิดไม่ออกอ้าวคิดไม่ออก
คิดไม่ออกนะคะ